ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมก็มาพบกับผมเปา TWS นะครับผมก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ได้เข้ามาอยู่ในเกมของ Garena Free Fire อีกแล้วตามเคยเลยนะครับผมมานะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะเข้ามาทำการพูดถึงในส่วนของ กิจกรรม สายเติมกันบ้างดีกว่านะครับผมหลังจากเมื่อคลิปที่แล้วของเรานะครับผมเราก็ใช้เวลาไปประมาณ 2 นาทีเนาะในการพูดกิจกรรมสายฟรีไป1กิจกรรมนะครับผมมานะครับแต่พอมาในคลิปนี้นะครับผมก็สลับมาเป็นกิจกรรมสายเติมกันบ้างซึ่งในคลิปนี้นะครับผมกิจกรรมสายเติมที่ ผมจะเข้ามาพูดในคลิปนี้ก็จะใช้เวลาไม่นานเช่นเดียวกันเลยนะครับผมเพราะว่าจะมาฝากแค่ กิจกรรมเดียวนะครับผมก็จะใช้เวลาไม่นานไม่เกิน3 นาทีนะในคลิปนี้นะครับผมไม่ให้เป็นการเสียเวลาเลยนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่านะครับว่ากิจกรรมสายเติมที่ ผมจะเข้ามาพูดในคลิปนี้มันคือกิจกรรมอะไรนะครับผมนี่ครับเราก็คลิกเข้ามาที่ Pop Up ร้านค้านะครับผมหลังจากที่เราคลิกเข้ามาเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็จะเห็น Pop Up แรกเลยนะครับ I help you บอกรักให้รู้นะครับผ่านค่าขานี้นั่นเองนะครับผมนี่ น่ารักมากเลยนะครับผมนี่เห็นไหมครับนี่เขาเปิดขายเรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของค่านี้นะครับผมนี่ครับ ราคานะครับผมราคาของค่านี้นะครับจะอยู่ที่399 ไดมอนด์นะครับผมมานะครับน่าสนใจไหม ค่านี้ดูดีมากเลยนะครับดูน่ารักมากๆเลยนะครับสมมติหลังจากที่คุณนะครับเข้ามาทำการซื้อค่านี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมใน I Help You เสร็จเรียบร้อยนะครับในราคา399 ไดมอนด์ใช่ไหมครับคุณซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับผมคุณก็สามารถเข้ามาสวมใส่ได้นะครับ โดยการที่คุณนะครับคลิกเข้ามาที่หน้านี้ครับผม คลิกเข้ามาที่คำว่า Collection ครับ หลังจากที่คุณคลิกเข้ามาที่ Collection เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ให้คุณเลื่อนลงมาครับผมนี่นะครับก็จะมีค่าหามเพียบเลยนะครับให้คุณเลือกเข้ามาเป็นค่าขาหัวใจครับสมมติว่า ผมเอาค่านี้ออกไปแล้วกันนะครับเปลี่ยนเป็นหัวใจแทนนะครับคุณก็คลิกเข้ามาที่หัวใจครับผมค่าหัวใจครับนี่คลิกเข้ามาครับแล้วคลิกคำว่าสวมใส่ครับ เพียงแค่นี้นะครับผมก็สามารถสวมใส่ได้แล้ว นะครับราคาแค่399 ไดมอนด์นะครับผมให้คุณนะครับสามารถมาบอกรักได้ด้วยนี่มีหัวใจแล้วก็น่ารักดีดูแบบ ดูแอปเบลดีนะครับก็ค่านี้เป็นค่าใหม่เลยนะครับผมที่เข้ามาในเกม Free Fire นะครับผมก็เปิดขายเรียบร้อยก็สามารถเข้ามาทำการสั่งซื้อกันง่าย399 ไดมอนด์นะครับราคาไม่แพงครับคือ เอาจริงๆนะครับผมค่านี้ทำไมผมบอกว่าราคาไม่แพงครับเพราะว่าค่านี้นะครับมาเป็นค่า rare ครับผมสีส้มครับคือเป็นค่า rare มากนะครับอาจจะไม่กลับมาขายแล้วเปิดขายแค่เฉพาะช่วงนี้และหลังจากนี้นะครับอาจจะไม่ได้นำมาขายแล้วก็ได้ครับเพราะว่าเป็นค่า limited สุด rare ครับผมสีส้มนะครับคือค่า rare นะ rare แบบ limited เลยก็ว่าได้ครับส่วนค่าเป็นแบบสีม่วงแบบนี้นะครับผมก็จะเป็นค่าแบบ rare ธรรมดาไม่ใช่ rare แบบถึงค่า limited นะครับดังนั้นนะครับผมค่าสีส้มนี้นะครับเป็นค่า rare แบบ limited นะครับดังนั้นคุณอย่าปล่อยพลาดนะครับผมในการที่คุณไม่ซื้อครับคุณสามารถซื้อได้ทันทีในราคา399 diamond คิดเป็นราคาประมาณไม่แพงมากนะราคาประมาณไม่50 บาทนะครับ299 diamond ไม่ดี เท่าไหร่100หรือเปล่า ราคาประมาณ100นะเห็นไหมครับราคาประมาณ100นะครับผม100ก็ได้แค่310 diamond นะครับผมประมาณ100กว่าบาท100นิดๆเองนะค่านี้นะครับผมราคาก็คือว่าพอไปได้นะครับแต่ว่าถ้าหากคุณเติมเกมในช่วงนี้ครับมีโปรโมชั่นพิเศษนะผม เติมเท่าไหร่ได้รับ diamond คืนเข้านะครับเติม 1,000 บาทนะครับได้สมมุติ 1,000 บาทได้ diamond 3,000 diamond คุณก็ได้รับ diamond กลับมา 6,000 diamond นะผมเพราะว่ามีโปรโมชั่นอยู่ในช่วงนี้นะครับอย่าปล่อยโปรโมชั่นนี้ให้ผ่านไปนะครับ เพราะคุณจะได้รับโบนัสคือ 100% หรือ 80% หรือ 60% ก็แล้วแต่ดวงของคุณละกันนะครับผมก็ไม่สามารถตอบได้นะครับว่าคุณจะได้รับกี่ diamond อ่ะ นะครับผมก็ไปว่าค่ะเพื่อนๆนะครับผมชอบคลิปนี้กับผมในการที่ผมได้เข้ามาทำการฝากกิจกรรมนี้ก็ฝากกดไลค์คลิปนี้กันด้วยนะครับใครที่เข้ามาใหม่ฝากกด Subscribe กันด้วยครับผมพบกันใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ